สวัสดีเช้าวันที่ สามหรือสี่
สี่
สี่เนาะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเดินไปที่สวน โอโดริมั้ง
โอโดริครับ มีผ่านห้าง
เดินผ่านห้างใหญ่
คล้ายๆ ห้างเกสรหรือเปล่า
อืม
ห้างใหญ่อยู่ใจมาบู
เจอกันที่สวนนะ
ไหน
เมื่อตะกี้เราออกจากโรงแรมแล้วเราไปจอดตรงเหมือนตลาดตลาดเช้านะคะ
ตลาด ตลาดของซัปโปโร
เพื่อให้คนแก่ๆเขาไปเดินกันแล้วเราเดินมาที่ตรงนี้เอง ทางนู้นนะ เห็นแล้วอ่า สวนมันจะยาวไป สวนมันยาวไปยาวไป เนี่ย ซัปโปโรซิตี้แจ๊สมีดนตรีแจ๊สด้วย
เจอแล้ว
Let's go ไปเดี๋ยวหามุมถ่ายรูปกัน อ่า หลังจากวันนี้นะคะไม่ได้ทำรีวิวมาทั้งวันเพราะว่ามัวแต่ขับรถแล้วก็ หลงอยู่ในเมือง ที่ซัปโปโรนะคะก็คือ เรา ออกมาช้าไปนิดนึงแต่ส่งรถยังทันอยู่แล้วก็วิ่งกลับเข้าสนามบินทันด้วย นะตอนนี้กลับเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วโอซาก้า อันนี้เป็นห้องพักที่เราจองไว้ค่ะ ประตูห้องเปิดเข้ามาปุ๊บ ก็มีแขวนปกติไม่ใหญ่มาก ประมาณฟุตครึ่ง ปึ๊บเดินเข้ามา เดินสวนกันแทบไม่ได้ถ้าอ้วน
เปล่าแม่ไม่อ้วน
<laughs> ประตูห้องน้ำ ประตูเท่า ในเครื่องบินเลย แต่ห้องน้ำค่อนข้างจะครบอยู่นะคะยังอุตส่าห์มี ส้วมไฟฟ้า นะของใช้ครบนะคะแล้วก็ อ่างอาบน้ำสามารถลงไปนั่งยองๆได้อะนอนไม่ได้ ของครบยกเว้นไม่มีได อันนี้ เคาน์เตอร์ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ถือว่ามีอาณาเขตไว้ให้เดินเล่นนิดนึงแล้วก็เตียง พอดีสำหรับนอน มีทีวี อืม มีวิวไหมแอบดูวิว เราได้ชั้นค่อนข้างสูงชั้นเก้านะคะ ทั้งหมดสิบชั้น ว้าว วิวที่ไม่สามารถเห็นอะไรได้มีแต่เมือง โอเค เย็บ เถียงกันเรื่องอาหารเสร็จยังคะ
เนี่ยมาทีหลังเช้าทำไมไม่เอานี่ทำบุญมาล่ะ
อันนี้เถียงเรื่องเงิน ใช่ไหม
ห้าสิบแล้ว
อ่า ร้านนี้เนี่ยมันเป็นร้านเหมือนเป็นพิซซ่านะคะ พิซซ่าญี่ปุ่นเนี่ยดูอุปกรณ์
นี่
นี่
เอามาทอไอ้ที่มาทอไม่ยัง
มีตะหลิวให้อันหนึ่ง
เอาให้พอดี
อ่าเดี๋ยวดูของนะคะว่าเป็นไง ดูคนคนคนคิดเงินมาแล้วนะคะจานแรกและอุ อยู่บนเตาเลย กินช้าไงก็ได้เพราะมันไม่ชืดอ่าอย่างที่สองมาแล้ว ใหญ่เยอะมากๆดีนะที่แชร์กัน โอ้โห
มาแล้ว
แหลมมากๆยิ้มหน่อย
ปิดไว้ปิดไว้
ไม่ดูไม่ดู
เดินมาดูเลย
อ่าจกเลยจกเลย
ที่ที่ท้องฟ้าคืนความสดใส ที่ที่ดอกไม้จะต่อเติมโลกให้เต็มใบ แค่เราได้มองดู ก็จะรู้ความสุขอยู่ไม่ไกล ก็เพราะว่าที่ที่ท้องฟ้าคืนความสดใส ที่ที่ดอกไม้จะต่อเติมโลกให้เต็มใบ แค่เราได้มองดู ก็จะรู้ความสุขอยู่ไม่ไกล เธอมีให้ฉันอยู่เสมอ ดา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  ดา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  Oh yeah yeah da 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 Ooh, ooh, ooh.